เจมส์ถ้าผมอยากเทรดรวยร้อยล้านเนี่ยต้องทำไงครับ
ถ้าเราอยากเทรดรวยร้อยล้านเนี่ยเราต้องหาจังหวะในการทำกำไรรอบใหญ่ ใครๆก็อยากเทรดได้กำไรเยอะครับ แต่จะมีสักกี่คนที่ได้กำไรจริงๆ หลายคนอาจจะมองว่าการเทรดกำไรเยอะๆมันทำยากครับ จะเอาเงินน้อยไปแลกเงินเยอะมันก็ยาก แต่เชื่อไหมครับว่าผมรวยมาจากการทำเรื่องยากทั้งนั้น ที่คนส่วนใหญ่ไม่ทำหรือมองว่ามันเป็นไปไม่ได้ และผมกล้าทำผมเลยรวยดังนั้นผมจะแชร์ให้ฟังครับว่าต้องคิดและทำยังไงถึงจะหาจังหวะทำกำไรหนักๆได้ ผมเคยบอกว่าการเทรดสั้นเป็นการเทรดที่สร้างกระแสเงินสดรายวันได้ดีครับ แต่กลับเป็นรูปแบบที่แย่ที่สุดในการสร้างพอร์ตให้เติบโตหลายๆเท่า เพราะเราต้องเจอกับการขายหมูและปิดกำไรก่อนเป็นประจำดังนั้นเมื่อเราทำกำไรจากการเทรดสั้นแล้วเราควรแบ่งกำไรบางส่วนไปเทรด all in หรือหาหากำไรจากการเทรด big shot และเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมเราก็ควรหวดหนักๆไปเลย และถ้าหากเราอยากที่จะเทรดกำไรเยอะๆควรที่จะศึกษา สี่ เรื่องตรงนี้ครับหนึ่งคือเรื่องของการจัดการเงินทุนและความเสี่ยง ไม่ลงเงินทุนเกินกว่าที่ยอมรับการขาดทุนได้ในแต่ละครั้ง การใช้ stop loss ของราคาและการ take profit กำหนดระดับราคาที่จะขายทิ้งครับเพื่อลดการขาดทุนและจุดที่ขายเพื่อทำกำไร สอง คือเรื่องของการวิเคราะห์ทางเทคนิค แน่นอนครับว่าเราต้องใช้สูตรที่เจ้าตลาดเทรดกัน หนึ่ง คือเรื่องของ market structure ที่มีการ confirm ด้วย เอ็ม เอ ซี ดี สอง คือเรื่องของ Fibonacci resistance fan สาม Fibonacci circle สี่ คือ Fibonacci time zone ห้า demand supply และ หก ก็คือ volume profile สาม คือเรื่องของจิตวิทยาการเทรดครับการควบคุมอารมณ์ไม่ให้เรามีความรู้สึกความกลัวความโลภมีผลต่อการตัดสินใจมากๆความมีวินัยการทำตามแผนการเทรดที่เราได้วางไว้ ไม่เปลี่ยนแปลงตามอารมณ์หรือว่าสถานการณ์และอดทนกำไรให้ได้นานคิดต่างจากคนส่วนใหญ่ทฤษฎีมีไว้ให้คนส่วนใหญ่ทำตามครับแต่ถ้าเราอยากเป็นคน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ในตลาดนี้ต้องไม่ยึดติดกับทฤษฎีเกินไปแต่ให้เข้าใจว่าคนส่วนใหญ่คิดยังไง สี่ คือเรื่องของการเลือกโบรกเกอร์ครับโบรกเกอร์ที่สามารถที่จะสร้าง leverage สูงๆได้ ลองคิดตามนะ สมมติว่าเรามีเงิน พัน เหรียญเราสามารถที่จะมีพอร์ต สองพัน เหรียญได้ด้วยการมีเครดิตเพิ่มขึ้นไปเท่ากับว่าคุณจะประหยัดเงินเพิ่มขึ้นอีก สอง เท่า นี่ก็คือสูตรลับที่ทำให้ผมสามารถเอาพอร์ตเล็กๆมา all in แล้วสามารถสร้างกำไรคำโตได้ครับซึ่งโบรกเกอร์ที่สามารถที่จะรับเครดิตได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ก็มีแค่ Market for You นะที่ผมเคยเห็น หลายคนอาจจะไม่คุ้นชื่อโบรกเกอร์ Market for You ไม่แปลกครับ เพราะเขาเปลี่ยนชื่อแล้วก็rebrand มาเพื่อตอบโจทย์ให้กับเทรดเดอร์สามารถทำกำไรได้ง่ายขึ้นครับซึ่งชื่อเดิมของ Market for You ก็คือ Forex for You ซึ่งเปิดมาประมาณ สิบแปด ปีแล้ว และโบรกเกอร์ Market for You ก็ยังมีบัญชี free swap สามารถถือยาวเท่าไหร่ก็ได้ ในสภาวะที่เราอยากถือกำไรคำโตแล้วถือไม้เป็นเวลาหลายวัน ถ้าคุณต้องเสียค่า swap ทุกวันมันเหมือนคล้ายๆว่าคุณขาดทุนไปแล้ว และสำหรับใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วได้ความรู้พิมพ์ trade all in ใต้ช่องคอมเมนต์ครับ